ผมเห็นข่าว เรือน้ำตาลล่มเพื่อนก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยตู่ ปลาเรียบร้อยหมดเลยน็อกหมดเลยเนี่ยทั้งคลองเลยตายหมดเลยผมก็โอ้น้ำตาแทบร่วงวิ่งไปดูปลานี่แบบว่าไม่มีสภาพดีแล้ว ก็คือเป็นพนักงานบริษัททั่วไปเนี่ยครับทำมาประมาณสักยี่สิบกว่าปีไม่มีเงินเก็บเลยคิดว่าเราออกมาทำอาชีพของเราดีกว่าพอดีรู้จักเพื่อนแนะนำให้ไปทำปลากระชังผมเห็นข่าว เรือน้ำตาลล่มเพื่อนก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยตู่ ปลาเรียบร้อยหมดเลยน็อกหมดเลยเนี่ยทั้งคลองเลยสามบ่อผมจมหมดจมกับน้ำหมดเลยปลาตายหมดเลย ก็เลยเจ๊งเลยรอบนั้น ก็ทีนี้ผมก็ไม่มีทุนแล้ว ไม่มีทุนก็ไม่รู้ทำยังไงก็เหลืออีกนิดนิดหน่อยๆก็เลยมา เช่าที่ตรงนี้ แล้วก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวทำมาประมาณสักสองปี ก็ไม่ดีเลยเราเลิกดีกว่าผมพอเป็นงานเรื่องก่อสร้างผมก็มานั่งคิดดูว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรกับอาชีพตัวเองไม่อยากไป ไปเป็นลูกจ้างแล้วก็ไม่อยากเป็นลูกน้องใครก็เลยคิดว่าเราเรามาทำอะไรที่มัน ใหม่ๆดีกว่าเว้ยที่มันไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ย เพราะผมเห็นว่าทุกวันเนี้ยคนเราอ่ะจะปลูกบ้านโมเดิร์นซะส่วนมากก็เลยคิดว่าเฮ้ยน่าทำศาลว่ะ ศาลโมเดิร์น เพราะศาลพระภูมิทั่วไปก็ดูน่ากลัว ทำให้มันเก๋ทำให้มันน่ารักจินตนาการรูปร่างหน้าตา แล้วก็มา ตัดอิฐมวลเบาทีละชิ้นทีละชิ้นค่อยๆทำไปเรื่อยๆ จนมันก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ไม่มีซ้ำเลยไม่มีแบบ ไม่มีแปลนไม่มีการเขียนอะไรใดๆทั้งสิ้น บ้านแต่ละหลังหน้าตาเขาจะไม่เหมือนกันแล้วแต่แล้วแต่ความสุขที่เราอยากจะทำให้มันเป็น ใช้สมองกับจินตนาการล้วนๆเลยวัสดุที่ใช้ก็คือขึ้นโครงเหล็กเป็นเป็นตัวบ้านเสร็จแล้วก็ตัดอิฐมวลเบาเสร็จแล้วก็ฉาบอันนี้เราก็จินตนาการว่ามีมีมีประตูมีหน้าต่างมีไฟดาวไลท์อยู่ข้างบนถ้าตอนกลางคืนก็จะได้สวยมากๆขึ้นไปอีก ราคาเริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อย ผมก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่าวันก็วัสดุด้วยค่าแรงตัวเองด้วย สามพันเก้าร้อย ก็ไม่แพงนะครับ <laughs> เฉลี่ยเดือนหนึ่งน่ะผมก็มีเป้าอยู่ที่สองถึงสามหลังถามว่าอะไรคือความสุข ก็ก็งานก่อสร้างเนี่ยแหละครับมีความสุขมากๆเลยครับ ผมผมถือว่าผมประสบความสำเร็จ แล้วก็สิ่งได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก พอมีกินมีใช้ไม่เดือดร้อนใครไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินแค่นั้นผมพอแล้ว หน้าร้านอยู่ ตลาดหน้าวัดเสนีวงศ์ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า หก แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สามอันนี้โดยตรงเบอร์ของผมเองเลยครับ